ศาสนานะครับ เดี๋ยวก่อนสุราคงกราบพระรัตนตรัยสามคนพระสงฆ์นะครับกล่าวคำบูชาดอกไม้ อิมิโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมามิ มายังคันเตสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิสังฆยามิ
ครับลำดับนี้ ครับขอเรียนเชิญผู้ที่มีรายนาม มาให้กับท่านนายอำเภอและก็ หัวหน้าส่วนราชการตามลำดับวันนี้ขอเรียนเชิญครับ
ได้นำเรียนนะครับวัตถุประสงค์นะครับไปแล้วนะครับและที่ได้นำเรียนอีกครั้งหนึ่งว่าปีษานะครับเราก็ถือโอกาสนะครับมาทำบุญนะครับใส่บาตรนะครับถวายเป็นพระราชกุศลพระองค์ท่านด้วยนะครับประกอบกับวันที่สามสิบเอ็ดนะครับมีนาคมนะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคือวันนี้นะครับเป็นวันพระราชสมภพนะครับของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่ารัชกาลที่สามนะครับ กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์นะครับแล้วก็จนถึงขนาดได้ขึ้นครองราชย์นะครับ
กับปัจจัย ที่ จะใส่บาตร ทำบุญ ในวันนี้นะครับ ที่ทุกท่านได้ เตรียมพร้อมนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ขอบคุณท่านศักดิ์สินพลบุตร รองนายกเทศบาลเมืองกันทรลักษ์ ขอบคุณท่านธีรศักดิ์ ยาศรีได้มาร่วม ในกิจกรรมโครงการนี้ ในนามของบ้านกระเทียมใหญ่
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาในวันเราก็จะปลูกหม่อนเลี้ยงไหม แล้วก็จะทอผ้าไหม ที่มีความสวยงามประณีตแล้วก็ เองนะคะมาเพื่อให้พี่น้องต่างพื้นถิ่นที่มาเยี่ยมเยือนตำบลกระแชงได้เห็น นะคะก็เป็นที่น่ายินดีและก็ ท่านมงวิภาบุญจรัสประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอกระแชงท่านก็ร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม
งามของตำบลกระแชงของเราด้วย การที่ทุกคนทุกท่านได้ร่วมกันใส่บาตรในครั้งนี้มีโอกาสได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกผู้ทุกองค์กรทุกหน่วยงาน
ในสังคมนะคะพี่น้องทุกท่านคะท่านที่ใส่บาตรเสร็จแล้วอย่าเพิ่งกลับนะคะเรียนเชิญพี่น้องเรา ร่วมกับท่านนายอำเภอทุกท่านเลยนะคะนะคะมาร่วมถ่ายภาพอยู่ตรงทางด้านหน้า ศาลาการเปรียญนะคะที่เป็น
ขอเรียนเชิญและคุณพ่อคุณแม่นะครับใส่บาตรเสร็จแล้วถ่ายรูปกับท่านนายอำเภอประธานในที่นี้ด้วย
แล้วก็ยังจะมอบเครื่องอุปโภคบริโภค ให้ กับทางกิจการให้กับผู้ยากไร้ พิการผู้ป่วยติดเตียงและผู้เปราะบางในพื้นที่นะคะแล้ว
นำโบบอกให้พวกเราได้ทำคุณงามความดีนะครับบุญนี้เราก็จะได้รับอานิสงส์
นี้นะคะ ทางบ้านศรีสะโศกโดยท่านผู้ใหญ่ ศรีสะโศกนะคะร่วมกับกำนันที่เรายังนำสิ่งของที่เราร่วมทำบุญในวันนี้ไปมอบให้กับพี่น้องที่ยากไร้ในพื้นที่ตำบล
กระแชงแหล่งวัฒนธรรมเลิศล้ำสามัคคีมีผลผลิตหลากหลายห้วยตะไมน้ำใสร่วมเป็น